ป๊าจบแค่
ไอ้
ไม่แต่อีก2 นาทีอันนั้น
มันเข้าเนื้อมึงก็จดไปอ่ะ
ไปจบครับ
จับ
จะไปจบครับ
เฮ้ยไหนคือบอกเมื่อกี้บอกใครบอกไปตีร้านนะ
ไปเปล่า
ไป ต้องไปคันไหน
ได้ตอน20โจ๊ก
ป๊ากูไปไหนอ่ะ
ไปคันไหนอ่ะ
นี่เลยโจ๊กคันนี้เลยไอ้คันเนี้ยที่โจ๊กเอามาเนี่ย
โอเคจัดไป
พูดเล่น
เอาก็ไปคันนี้ดิ
ไม่ได้นี่คันนี้อีโว นี่คันนี้
ตราซับมาวันไหนตราซับมาสิ้นเดือนครับ
ไปร้านไหนวะ
ไม่มันได้ตอน20
ร้านไหนล่ะ
ไอเชี่ยผมสับสนเรื่องทะเบียนมางงว่ะไอเชี่ยแล้วกูโอ้เลขโปรดกูด้วย
ร้านกลาง
ก็พี่เอนี่แหละบอกไอ้โฟก
จดแคปกันเบอร์พิม
เชี่ยถ้ากูแทงนี่ซื้อเรื่องซื้อเป็นเรื่องก็วะถ้ากูแทงคนในแคปอะ
ซ่อมไฟทุกวัน
พวกเหลืองนี่ใครวะ ไปต่อ
เออว่าเพื่อน
หมวกเหลืองนี่ใครวะ
เด็กใหม่ดิ
ใครล่ะ
โจ๊กไงโจ๊ก
คือทำไมไม่ถามแบบว่าเฮ้ยนายชื่ออะไรแทนที่จะถามคนอื่นนะอย่างนี้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันไม่ดีนะบอกก่อน คือแบบดูห่างเหินนะแบบเนี้ย
เกรงใจไง
คือแบบทำไมไม่ถามให้นายเข้าแก๊งมาใหม่อ๋อชื่ออะไรแบบเนี้ยไม่เป็นเรื่องไงวะมันไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เป็นเลยดิไม่ค่อยได้คุยกับใคร
ก็นี่ไงสอนอยู่ก็จำไว้ดิ
จะตี
เอ้ยอย่าทุบกระจก
เอาซุกกระจกทำไมอ่ะเอา ฮัลโหลมาว่าไง ร้านกลางเพื่อนร้านกลางร้านกลาง โอเค
ฮัลโหลว่าไง ร้านไหนนะเป็นต่อ
ร้านกลางร้านกลาง
ร้านกลางร้านกลาง
ไหนนะร้านอ่ะโจ๊ก
ร้านไหนก็คือเขาบอกตีได้ตอน20
มันได้ตอนเดี๋ยวดูแล้วให้
แล้วใครแม่งไม่รับโทรศัพท์วะเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิง
เขาถือปูนด้วยโจ๊ก
ใครถือเขาไม่ได้ถือ
ผู้หญิง
ถือ
ใช่เหรอ
เขาขู่อยู่นะเออ
เอาเล็งปืนใส่ทำไมอ่ะ เอา จนซ้ำอีกนี่งันหล่นรถถึงที
สวย สดดีเลยชอบ อยู่ซ้ายมือสิ เอาลงรถเร็ว
ใครวะเมื่อกี้น่าจะคนรู้จักแน่เลย
เมื่อกี้คือแบบน่าจะคนรู้จักแน่เลยอ่ะไม่งั้นเขาไม่เล็งปืนใส่ผมหรอก ปกติไม่ค่อยมีใครกล้าเล็งปืนใส่ผมนะบอกให้
โจ๊กไปคุยให้ดิ ปรับนี่น่ะ
คุยกับใครอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามว่าเริ่มกี่โมงครับพี่
ใครวะฝั่งตรงข้ามใครวะ
ดูไว้
โอ้ยสัตว์เอ้ยพวกนี้อีกแล้วชิบหายไม่ทำอย่างอื่นกันเลยไงวะ คือให้ไปคุยว่ายังไงนะ
เริ่มกี่โมงครับพี่ เริ่มกี่โมง
วิ่งไปสายได้เลยหรือเปล่า
ไม่ได้ถามก่อนต้องถาม
อ๋อถามเริ่มกี่โมง
ถามเวลาใช่ใช่
เขาส่งให้ผมไปถามว่าจะเอาเลยหรือเปล่า
มาดิมาดิ
ก็มาดิก็มาดิ
แป๊บนึงมันงัดได้22 20 20 20 20
อ๋อคือแบบ
อันนี้ร้านฟรี
อันนี้คือ
มีคนนี้อยู่อ่ะ
อย่างนี้คือต่อรองเองนะต่อรองเองนะกลัวนี่หว่าชิบหายตามนั้นหนา20ก็20เขาบอกว่า20
20 บาท
แม่งกลัวนี่หว่าแม่งไม่ยอมเอาเลย
กระเป๋าเลยโจ๊ก
กระเป๋า233อันนี้คือมันกลัวนั่นเนี่ยมันไม่ยอมเอาเลยอ่ะ
มาเอาปะอย่าวิ่ง
เฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าใช่แต่สีเหลืองได้หรือเปล่าเลขกระเป๋าเอาคืนไป
ได้629 629
ไหวนะโจ๊ก
20นะ20นะแต่เราทำไมเราติดอัดจังไว้ตรงเนี้ย
นั่นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นปืนให้ก่อน
เล่นได้2กระบอกมันเล่นได้2กระบอกเล่นให้แล้วถือไม้วิ่งไปหวดเลยถือไม้วิ่ง
ไม้เลยโจ๊ก
เอายาวิ่งไป
อย่าหาไม่เตือนนะเว้ย
โจ๊กขอไฟหน่อยโจ๊กไอ้ข้าวโฟน
โอ้ยให้ไม่เอา
20แล้วไปเลยเปิดเลยโจ๊ก
เฮ้ยชิบหายกูคว้างปืนเฉยเลยแป๊บนึงเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคว้างปิดคว้างปิด
ชิวเลย
ไอ้โดนซ้ำนะโดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
โจ๊กซ้ำโจ๊กซ้ำ
เฮ้ยกูโดนซ้ำสวย
เฮ้ยจะเสียงดังทำไมอ่ะ
กูโดนซ้ำ
เออต้องแบบนั้นถูกต้อง
ตายหนึ่ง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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันตายไวจังวะ
เวงเวง
แม่งเลยไอ้สัตว์ สุดยอดต้องแบบนี้ เกิดฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวสองคนนี้จัดการให้
ดันไปดันไป
อ๋อแม่งกัดยิงกูจังเลย โอ้ยยิงไอตัวไม้หน่อยดิกูจะตายแล้วฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยยิงตัวนี้หน่อย
ล้มล้ม
เล่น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 
กูไม่ได้เล่นเลยเฮียปืนกูไปทำอะไรอยู่วะ
ปืนใส่เกาะปืนใส่เกาะ
สวยสวย
มีดล้มมีดล้มมีดล้ม
ล้มล้มล้ม
ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
เดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการเองผมจัดการเอง
ชุบเลย
โอ้ยสัตว์นั่นกันยิงกูจัง
ชุบอยู่ชุบอยู่พี่นก
เออมึงเดี๋ยวไล่ปืนให้
โอ้ยเฮียเอ้ย เฮ้ยมันยืนยิงฟรีอยู่บนรถเห็นหรือเปล่า
ตายปืนตายหมดปืนตายหมดปืนตายหมด
อ๋อไม่เท่าไหร่นี่หว่า พี่บุญเรืองไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เล่นดิเล่นดิเล่นดิ
เลยพี่คุณชุบได้ป่ะพี่คุณกดชุบได้ป่ะพี่คุณ
เกิด
ชุบก่อนได้ป่ะชุบก่อนได้ป่ะ
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาเพื่อนมาชุบหน่อยโจ๊กโจ๊กเอาเพื่อนชุบหน่อย
ฮัลโหลชุบแล้ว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 
เอ้ยชุบมาชุบไอ้นี่หน่อย
คนเต็มยิงผมพี่คน
หน้าร้านอ่ะพี่นุกอ่ะ
เต็มยิงนะเต็มยิงนะเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม ปืนล้มซ้ายนะปืนล้มซ้ายหน้าร้าน
คมกว่าเยอะคมกว่าเยอะคมกว่าเยอะอันนี้เก็บไป3แล้วนะแล้วก็จะเก็บ4
โจ๊กทำต่อไป
เดี๋ยวมาเปลี่ยนไม่ใช่
มากดแล้วมากดแล้ว
ไม่
ล้มสอง
เราไปเราไปเราไป
ซ้ำอย่างเดียว
เข้าใจแล้วคนนึงนะ
เขาไปชุบ
ล้มล้มล้ม
เขาไปชุบฝั่งนู้น
ผมเปลี่ยนมีดอยู่แป๊บนึงผมเปลี่ยนมีดอยู่แป๊บนึงผมเปลี่ยนมีดอยู่แป๊บนึง
โอเคโอเค
ตายแล้วโดนจุบตายแล้ว
ร้านโจ๊กในร้าน
ในร้านโจ๊กในร้านเกิดเกิดเกิด
มีดหน่อย
โจ๊กโจ๊กเกิด
เฮ้ยมัน
เกิดเกิดเกิด
มาแล้ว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 
มาดิ
โอ้ตายห่าหมดไอ้เหี้ย โอ้ที่แคบ
อยู่นะพี่
ที่แคบที่แคบ
ไปเล่นเลยเดี๋ยวชุบต่อให้ ชุบอยู่พี่ไปเล่นข้างนอกพี่ เล่นข้างนอกเลย
เฮ้ยทำไมมันไม่ชนะสักทีว่าข้ามไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
ใจเย็นโจ๊กใจเย็น
เขาชุบนะเว้ยตรงเนี้ย
กูสั่งนะกด
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไม้แป๊บนึงผมเปลี่ยนไม้เออเอาไอ้นั่นสับเลย
ตรงนี้ชุบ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 หลังเฟอร์หลังเฟอร์
เดี๋ยวกูถือปืนแรงรู้
ไอ้กูรอตัวเกิดนะยิงตัวเกิดให้หน่อย
แย่งกันเล่นเลย
เอายิงกูทำเฮียอะไรเนี่ย
กูยิงคนซ้ายให้ กูยิงคนซ้ายอยู่กูยิงคนซ้ายอยู่
เดี๋ยวมากดแล้วมากดแล้ว
ตายตายตาย
โอ้โถโอ้โถโอ้โถโชว์คิว
เอาครีมไหมหน่อย629 629
โจ๊กเอาอย่างเยอะอ่ะ
ไอ้คือแบบไม่ต้องพูดหรอกคือไม้ผมมันคมเหมือนมีดอ่ะเดี๋ยวอุ้มศพเข้าก่อน ต้องอุ้มศพหรือเปล่า
ต้องชูเขาคนหนึ่งโจ๊กอันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
จุบคนหนึ่งนะ
เฮ้ย
ต่อเลยครับ
อันนี้
298ครับ
อันนี้ต้องแคนเซิลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันละจุบไปแล้ว
นี่มันอยู่แค่เวลา
เปล่าอะไรครับ
ไม่คือแบบไปฝึกมาใหม่นะไปฝึกมาใหม่นะ233
เดี๋ยวฝึกเสร็จยื่นไป
ทีนี้คือแบบ DK จะได้รู้ไงว่าแบบค่าตัวแพงเป็นอย่างเงี้ยเราจะบอกให้เฮ้ยไอชิบหายไม่ใช่เอาตังค์ดิเอา AED มาดิฮัลโหล
ไม่มี
ไม่มีถามเลยกระเป๋าทำเชี่ยแล้วมันเนี่ย
ก็ให้เงิน
ไปแล้วต่อไปจบ
เฮ้ยคือไป AED ผมหมดแล้ววะ
เฮ้ยโจขับเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่ครับไม่ครับ
อีโวโจอีโว
ไปไหนล่ะ
ไปเลย
เออไม่รู้จักไม้จราจรเปล่าวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โจ๊กไม่อยากเอาอ่ะ
ถามชื่อเดี๋ยวค่อยถามทีเดียว
ร้านมาแล้วตอน25เอ้ยเรียมเลยค้างงัดแล้ว
อะไร
เออค้างไปแล้ว
รอ4 ทุ่มเออ
เฮ้ยค้างงัดไปแล้ว
เฮ้ยคือแบบเองที่ผมหมดแล้วนะ
ไปจดครับเลย
จบครับ
โอเค
ค้างงัดไปหมดละ หมดแล้วเดี๋ยวเราเติมของกับเพื่อนได้
ซาเวียต้องเสียดายที่ไม่เราเข้าแก๊งแค่นั้นอ่ะ
ทำไมมัน7 ล้านอย่างวะ
เอ้ยเสียงช็อตเสียงช็อต วันแรกไงถ้าขายขำแต่เขาจะว่าเอา <laughs> เออคือแบบเมื่อกี้ผมใช้เมกะโฟนอ่ะเอาคืนไม่ได้หรือเปล่า
เอ้าทำไมอ่ะขอไปไง
เลขกระเป๋า
374
คอเฮียเล่นกูยังลำบากให้กูคอไอ้สัตว์
คือทำไมอ่ะ
แค่เล่นยังลำบากเลยจะให้พูดเลยแย่ๆวันนี้อ่ะ
ไม่ใช่แคปมันราคาเท่าไหร่วะเนี่ย แม่งกว่าจะได้ตีโดนยิงเดี๋ยวล้ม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 ไอ้เหี้ยไม่รู้ล้มเหี้ยหนา ล้มไม่พักไอ้สัตว์ เมื่อกี้เหรอ ดูก่อนแป๊บนึง
5ตีไปทั้งหมด5หัว
5เลยเหรอ
ก็4หัวแล้วก็คนชุบ1คนก็ใช้มีดอ่ะ แต่คือแม่งปืนแม่งยิงอยู่นั่นนะไม่รู้ยิงเฮี้ยงหนาแม่งยิงแต่ล่มแต่ล่มยิงอยู่นั่นนะ
นี่โจโจไปเอาของเพิ่ม
เอาอะไรบ้าง
เลขกระเป๋า233เอาเกาะ5ตัวเพน6ขวด แล้วก็เอาที่ชุบ4อัน
ของว่าของว่า
เพน9กับ7เพน9กับ7 374
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
ขนมก็หมดใช่ไหมเนี่ย
เพน9กับ7
<coughs> อย่าขำเยอะอย่าขำเยอะไอ้เหี้ย อย่าขำเยอะตอนแรกแม่งก็ไม่มีเลยหรอกพอพูดเดี๋ยวมันจะมีละ คือเช็คชื่อเท่าไหร่นะ
เฮ้ยคือแบบผมไม่มีรถโลว่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
แล้วมันอีกนานอ่ะจะเล่นต่อป่ะแต่มันอีกประมาณ50 นาทีอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่งผมไม่มีรถโลเลยว่ะ
เดี๋ยวถามเลี่ยมให้เดี๋ยวถามเลี่ยมให้
ไอ้โทนี่เบอร์โทรศัพท์มันเบอร์อะไรวะ ขอรถโลดีกว่า เมื่อกี้5 โลโอ้โหเก็บได้5 อัน
ขอยืมรถแป๊บนึงดิ
ได้เลย แป๊บนึงคนปลดรถไม่อยู่ ไอ้ขึ้นมาปลดรถให้หน่อย
ต้องไปไถ
ไหนอะ
ไปขอรถโลพี่ตอนนี้
เฮ้ยรถมันจี๊ดดีว่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้รถมันจี๊ดทุกคันแล้วเหรอวะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคันไหนกล่ำแล้วใช่ปะ คือแบบจี๊ดทุกคันแล้วเฟียวทุกคันแล้ว ช่างแวน ไอ้ที่นี่ใครวะเชี่ยบ๊อบเปล่าวะ บอกว่า มาหาพี่โทนี่บอกพี่โทนี่หน่อยว่าโจ้มาหา เฮ้ยไอ้แม่งขอรถโลคันหนึ่งดิ
อะ
ขอรถโลคันหนึ่งได้หรือเปล่ามีไหม
มี120 โลเองนะ
เออ120 โลก็ได้ขอหนึ่งคันได้ไหม
ให้ยืม
งั้นไปคนที่ร้านมือสองนะ
ได้ละกูได้ละ เดี๋ยวมันจะมี refund อีกทียกเซต ตอน patch FiveM อัปเดตใช่ไหม refund ตอนเอาช่างออก เอ้ย มีคนโนโคซองกันอยู่ด้วยเหรอ ซื้อบัตรยังรถไอ้แบงก็ให้มันซื้อเอง รถมันก็ให้มันซื้อเอง เฮียแม่งก็คือแม่งก็แบบรู้สึกแบบ relax อยู่นะผ่อนคลายอยู่นะ EVO OC EVO มี OC ด้วยเหรอ EVO ไม่มี OC ด้วยไม่ใช่เหรอ เขาดูก็ relax มันจะได้ไม่ต้องเครียดไง
เลขกระเป๋า233สุดยอด
สิบมาโจ๊กมึงตีมาดิรอตีมาดิ
อะไรนะอะไรนะ
ดูไว้ขายดูไว้ขายดูไว้ขาย70
จะไปขาย70ป่ะ ไปรอตีมันดิ รอตีเชี่ยอะไรกูมีคนเดียว
ก็กดทีนี่เนี่ยเรียกว่าดิ
อะไรนะมึงเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหลี่ยมเนี่ยเดี๋ยวกูไม่ลงไม่ลง
แน่ใจนะ
เลยเออมึงกูนั่งกูอยู่บนรถมึงอ่ะ
ถ้าสมมติกูโดนลุมมึงยิงให้กูด้วยนะโอเคหรือเปล่า
เออเอาดิอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูไปแอบตรงนู้นนะ
มันมาแล้วมันกำลังจะมามันกำลังจะมา
งั้นมึงก็ส่งกูไปแอบดิเนี่ยมึงก็ถ้าสมมติกูโดนลุมมึงยิงกูด้วยนะยิงให้กูด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วไอ้โจ๊ก
โอ้ยสัตว์มากันเยอะเลยฮัลโหล มึงไปเลยไปเลยกูไม่ลงละ
ลงไปดิ
ลงเชี่ยอะไรมึงดูมาตั้งกี่คนเฮ้ยมึงอย่ายิงเฮ้ยกูมากับเพื่อนมึงเนี่ย จิ๊บหายละ เฮ้ย
ตีมันไอ้สัตว์ตีมันไอ้เหี้ย
มาคนเดียวฮัลโหลอย่าตีไอ้เชี่ยแวนมึงนี่มันเชี่ยจริงไอ้สัตว์ระยำ
จุด10จุด10ตีหมด
ปล่อยไป ปล่อยไป
นี่สายไม่ดี เชี่ยแม่งมาตั้งแย่กูลงไปตีบ้านหรือเปล่า ไอ้สัตว์
ไหว
ไหวเชี่ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์
พี่เจอเขาไปไหนวะ
เออดีแล้ว
เขารู้อีกทีว่ามึงไปอยู่แก๊งอื่นนี่เรียบร้อยนะ
ไม่มึงก็คุยให้หน่อยดิไอ้จิ๊บหมายเขาไม่ยอมรับกูให้กูไปอยู่แก๊งอื่นดิ
กูว่าสล็อตหน้าเต็มมึงไม่น่าได้เข้าหรอกเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
เออถูกต้องเขาไม่ว่าหรอก
เดี๋ยวไม่ว่าหรอกเขาน่าจะเข้าใจอยู่แหละว่าล่ะ เพราะไปอยู่แก๊งอื่นก็สูบได้ไง
ไอ้ไม่สูบไม่สูบ อันนี้ EVO Over ไม่ใช่นะ EVO นั่นนี่น่าจะก่อนที่จะมาอยู่กับ DK น่าจะเป็นของ Mid Mile ปะนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี้ DK รถประมูลมันเยอะจังวะมันรันจัดเลยเหรอวะ แม่งกูเลิกไปเดือนเดียวเองนะเว้ย ไอ้เชี่ยมันต้องพารถก่อนนี่หว่า กูลืมเลย ตอนนี้นั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่ง DK เหรอ เฮียไม่ธรรมดานี่หว่า ประมูลมาสองเสียซื้อให้อีกหนึ่ง ล่าสมมติว่าผมมาวันเดียวแล้วหายไป4 วันอย่างเงี้ยเรียบมันจะบ่นปะวะ แล้วพี่จะรถกลับยังไงไม่เนี่ยเดี๋ยวเก็บไงพามาแล้วก็เก็บไง คือเวลาว่างกูมันก็ไม่แน่ไม่นอนด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไม่ว่างแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยถ้าว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่ได้เจอ แค่นั้นนะ <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าว่างก็มาเล่นก็เต็มที่อยู่แล้ว ผมก็บอกแล้วว่างก็เจอก็คือว่างก็มาก็เจอกันไม่ว่างก็แค่ไม่เจอแค่นั้นเอง เด็กดีใช่ป่ะ เพื่อนเด็กดี ช่วงนี้ไอ้แบงค์มันรับงานรัวๆรับงานเหมือนเป็นหนี้ โอ้ยเลย นี่มันอันนี้มันอะไรอยู่มันทำมันไลฟ์เกมอื่นอยู่ใช่ไหมไอ้แบงค์อะ ไอ้เชี่ยแม่งฉลาดนะไอ้สัตว์แม่งเอาของเอาหมดรถเลยเชี่ยกูดูว่ามันจะแบบเหลือลงเหลือเชี่ยอะไรบ้างให้กูบ้าง เออไอ้เชี่ยกู เดี๋ยวแป๊บนึงบอกก่อน โอ้โห VIP จัดมีสามมันร้องเพลงถึงแลนด์เนี่ย
ยังอยากฟังเพลงเปล่า
โอ้นี่เหรอคุณ
มาฟังเพลงดิ
สวัสดีครับชื่ออะไรหนู
ใครถามผมอ่ะ
เอาหนูไง
ไม่คือมันทำไมเป็นผู้หญิงแล้วมันอยู่คนเดียวอ่ะ
หนูไปหลานพวกจุลุงครับ
ไอ้พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้น่าจะบอกให้
หนูเป็นลูก
ใจเย็นเองเก็บอาวุธก่อน
เอาเก็บละคือจะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันตอนดับ4 ทุ่มนั่นเดี๋ยวมานะ
โอเค
ไม่อะไรแล้วเหรอ
โจ้ขอ
จะงัดดีกว่า
374
ไม่ทำธุระแป๊บนึงเดี๋ยวมาได้หรือเปล่า
เฮ้ยเองเห็นเบอร์ลง
ขอไมโครโฟนก่อนได้ไหม
374ลงแล้วแชทหน่อยดิ
374
เบอร์เองอ่ะ
เบอร์เองเบอร์อะไรอ่ะ
กูก็ลืมเลยว่ากูเอารถช่างมา เออดีเมื่อกี้พิมพ์กูรู้เลยพอดีเลย น้องเป็นลูกวิลเลียม สบายอย่างงี้แสดงว่าใกล้ชิดไอ้จดไว้ก่อนจดไว้ก่อนชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ